มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่านอ้นบอกเองป่วยเป็นอะไรหลังมีภาพนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมใส่สายออกซิเจน 23 สิงหาคม 2567 เพจ Facebook ของท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์มีการโพสต์ เป็นรูปที่กำลังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ มีการใส่สายออกซิเจนเอาไว้ที่จมูก พร้อมกับข้อความระบุว่ายังอยู่ยังไม่เดี้ยง หลังจากที่ท่านอ้นได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าท่านอ้นป่วยเป็นอะไรกันแน่ และอยากให้หายป่วยไวๆ ต่อมานะคะ ภายหลังท่านอ้นมีการโพสต์รูปอีกครั้งหนึ่งเพื่ออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น มีไวรัสลงปอด ปอดบวม น้ำท่วมปอด แต่ตอนนี้รักษาแล้ว ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วง ตอนนี้ดีขึ้นหน่อยแล้ว ท่านอ้นบอกเองป่วยเป็นอะไรหลังมีภาพนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมใส่สายออกซิเจน ขอให้ท่านอ้นหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ